สวัสดีครับวันนี้ก็มาดูคำพิพากษา ศาลปกครองนะครับกรณีสร้างอาคารรุกล้ำที่สาธารณะนะครับ แล้วนายกอบตเนี่ยสั่งให้รื้อถอนตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง สามศูนย์สามทับ สองห้าหกเจ็ด นะครับโดยกรณีเนี่ยนะครับผู้ฟ้องคดีเนี่ยซึ่งเป็นผู้ครอบครองที่สาธารณประโยชน์มานานแล้วนะครับแล้วก็ เป็นเจ้าของอาคารคอนกรีตสองชั้นนะครับที่สร้างรุกล้ำนะครับ ที่ดินรุกล้ำเนี่ยก็เป็นที่ดินสำหรับใช้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ชายทะเลท้ายเหมืองนะครับโดย ไม่ได้รับอนุญาตนะครับก่อสร้างอาคารจากนายกอบตซึ่งเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับอีกทั้งไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานซึ่งมีอำนาจหน้าที่ดูแลรักษาที่สาธารณประโยชน์นั้นด้วยนะครับนายกอบตเนี่ยจึงมีคำสั่งรื้อถอนอาคารพิพาท นะครับโดยผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาก็ได้มีหนังสืออุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวเนี่ยต่อคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์นะครับตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองซึ่ง คณะกรรมการเนี่ยก็ได้วินิจฉัยให้ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีนะครับผู้ฟ้องคดีเขาก็เลย นำคดีมาฟ้องต่อศาลปกครองนะครับโดยศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะครับได้พิจารณาในคดีนี้นะครับว่า ผู้ฟ้องคดีเนี่ยเขาก่อสร้างอาคารในที่ดินสำหรับใช้เป็นที่เลี้ยงสัตว์ชายทะเลนะครับอันเป็นที่สาธารณสมบัติของแผ่นดินประเภททรัพย์สินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันโดยไม่รับอนุญาต การก่อสร้างจากนายกอบตในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามกฎหมายควบคุมอาคารนะครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการฝ่าฝืน ตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของพระราชบัญญัติควบคุมอาคารนะครับและไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่ดูแลรักษาที่สาธารณประโยชน์ด้วยนะครับ แม้ผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะอ้างว่าที่ดินแปลงพิพาทเนี่ยอยู่ระหว่างการจัดทำโครงการ บริหารจัดการการใช้ประโยชน์ในที่ดินสาธารณะที่มีการบุกรุกนะครับเพื่อนำที่ดินดังกล่าวไปจัดระเบียบและออกหนังสือ อนุญาตให้ราษฎรสามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐได้ก็ตามนะครับหากการจัดโครงการดังกล่าวเสร็จแล้วเนี่ยผู้ฟ้องคดีจะเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐอันจะทำให้สามารถขออนุญาตก่อสร้างอาคารพิพาทให้ถูกต้องตามกฎหมายได้นะครับอันนี้ก็คือที่ผู้ฟ้องคดีเขาอ้างนะครับแต่ศาลเห็นว่าแต่เมื่อผู้ฟ้องคดีเนี่ย แต่เมื่อปรากฏว่าโครงการดังกล่าวเนี่ย ได้รับอนุมัติ ไม่ปรากฏว่าโครงการดังกล่าวได้รับการอนุมัติ การดำเนินงานจนแล้วเสร็จหรือ หากแล้วเสร็จก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยจะเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดังกล่าวหรือไม่และบริเวณใดนะครับดังนั้นเนี่ยการก่อสร้างอาคารพิพาทเนี่ยจึงเป็นกรณีที่ไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ถูกต้องได้นะครับซึ่งนายกอบตเนี่ยมีอำนาจออกคำสั่งให้รื้อถอนได้นะครับตามมาตรา สี่สิบสอง นะครับแห่งพระราชบัญญัติ ควบคุมอาคารดังกล่าวนะครับดังนั้นเนี่ย คำสั่งของนายกนะครับที่ให้รื้อถอนอาคารพิพาทนะครับและวินิจฉัยและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ คำวินิจฉัยที่ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับ จึงถือว่าเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ศาลปกศาลปกครองสูงสุดนะครับก็มีคำพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นที่ยกฟ้อง ครับ สวัสดีครับ